สวัสดีครับ วันนี้ร้านไพวันจะมาแนะนำตีนผีดึงยางเป็นของจักรโพ้งนะครับ พวกดึงยางขอบดึงยางเล็กๆขนาดเนี้ยมันจะมีเนี่ยครับติดตั้งง่าย มีหลายขนาดนะครับ มีประมาณหกขนาด มี หนึ่งแปดขนาดหนึ่งแปดขนาดสามทับสิบหกขนาดหนึ่งสี่ขนาดห้าทับสิบหก แล้วก็ขนาดห้าทับแปด สามแปดก็มีนะครับผมมีประมาณหกขนาด แล้วก็ การติดตั้งก็ติดตั้งง่ายๆแค่คลายน็อตตัวนี้ครับคลายน็อตตัวนี้ก็ดึงตีนผีชุดที่ติดอยู่กับจักรแล้วก็ใส่ดันเข้าไปขันน็อตตัวนี้ให้แน่น แล้วก็เอายางร้อยเข้าไปตรงรูดึงมันนี้ตัวนี้เป็นตัวปรับยาง ตัวปรับยางล้างยางก็คือให้มัน ล้างมากล้างน้อยก็คือปรับที่ตัวนี้อ่ะแล้วมา ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง อันนี้พงใส่ผ้านะครับ เนี่ย นี่ผมปรับให้มันดึงล้างดึงให้มันมากแล้วก็แค่ปลดปลดไอ้หมุนน็อตตัวนี้เข้าแต่ถ้าเราจะให้ดึงน้อยเราก็หมุนเข้าหมุนออกนิดนึง เนี่ย มันก็จะดึงน้อยลงเห็นไหม ลักษณะ ก็ส่วนมากก็ดึงยางเขาก็จะดึงให้มันล้างไว้ นี่ครับผม ใช้งานง่ายครับผม แล้วก็ติดตั้งได้ง่ายด้วย เวลา เป็นพวกยางขอบ ของ อ่าเด็กของอ่าที่เป็นใช้ยางขนาดเล็กๆขนาดนี้แล้วก็มาพับ นี่ครับติดตั้งง่ายครับแล้วก็ใช้งานง่าย เนี่ยครับตีนผีมันจะเป็นลักษณะรูปทรงแบบนี้ มันจะมีอยู่ประมาณห้าหกไซส์ห้าหกขนาดที่เรา ต้องการจะทำใส่ยางตัวตัวแบนตัวนี้นะครับผม ติดตั้งง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยครับผมเอามาลองฟักมาลองอีกทีหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็แค่แค่จับผ้าให้มันว่า ให้มันตัดน้อยตัดมากแล้วก็อยู่ที่ตัวงานของเราเอง นี่ครับ นี่ครับ ใช้งานง่ายครับผม นะครับผมถ้าลูกค้าสนใจก็ เข้ามาดูที่ร้านไพวันได้เลยนะครับสินค้าเรามีให้ดูแล้วก็เราก็ลองให้เรียบร้อยอย่างนี้แบบนี้ครับผมใช้งานได้ง่าย นะครับผม